มาดูกันครับ โอ้แล้วครับโอ้โห สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านทองเพชรนะครับผม วันนี้ก็จะมาดูอาการตกมันไม่ออกของสีดอเงินนะครับผมนี่ เป็นยังไงเนาะหูกลางเลยครับนี่ เห็นควันบอกว่าเข้าลำบากหน่อยทุกวันนี้
เข้าบาบาครับผมนี่ครับไม่เชื่อนะครับ
เดี๋ยวให้ควันไว้ ทดสอบให้ดูครับผม มาดูกันครับ โอ้แล้วครับโอ้โห ควันไว้ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โห นาทีระทึกครับโอ้โหดูครับ พยายามครับ
โอ้ไป
เดินผ่านได้เลยครับผม
อันตรายผมตกใจเลยครับสะดุดล้มเมื่อกี้นี่
โอ้ดูอะไรดูตอบ่
ครับผมสะดุดตอนะครับต้องไปทำความสะอาดดีแล้วโอ้ไม่ได้ครับโอ้
ต้นเล็กๆนั่นไหมต้นไม้เล็ก
ผมผมไม่กล้าเข้าแล้วครับผมกลัวมากเลยครับ
โอ้
โอ้ทำไงดีครับนี่
ทำไงทำไมจะเข้าได้ทีนี้
การ เข้าไม่ได้แล้วครับ บาดเสียวมากเลยครับ
โอ้ ไม่ถูกกันกับควันไว้หรือยังไง
ครับสงสัยไม่ถูกครับตกมันมาอาการหงุดหงิดมานี่จะไม่ถูกกับผมเลยครับ
โอ้ดูครับ เอฟ ซี ครับเขาตั้งแล้วครับผม ตั้งท่าครับ
เขาจะเล่นจะแอะ
ตั้งท่าครับเนี่ย แต่ถ้าถ้าเราเดินเข้าไปนี้ อันตรายครับผม เดินมาครับ มันก็ควันจ่อยครับ ควันจ่อยครับ
มาร่วมมาร่วมให้กำลังใจครับผม
ฮะ
มาให้กำลังใจครับ
ผมให้กำลังใจครับควันจ่อย
เราต้องศึกษาไว้ครับผม
ศึกษาพ่อเลี้ยงช้างงาเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ผมเดินมาไม่เป็นไรแต่ควันหวยเดินมานี่เอาเรื่องเลยครับผม <laughs> ขอควันจ่อยนี่เป็นไงโอ้ดูครับดูครับโอ้ เอฟ ซี ครับโอ้โห
เริ่มเลยครับ
ดูตอนนี้ครับเริ่มระแวงหนักเลยครับดูครับเป็นไรเนาะทีนี้
มันจะไหลแล้วครับอีกไม่นานนะครับ
โอ้โหดูครับนี่
เพราะเดือนนี้เดือนกันยาแล้วเนาะตุลาก็น่าจะเริ่ม
เดิน
ถ้าลมลมอวยนะครับ
ล้มล้มเรื่องวัวอะไรไหมตอนนี้เนาะ
ครับครับ
ดูครับโอ้โหดูครับดูครับ
โอ
เอาเอาเข้าใจเย็น
้
ดูครับใจเย็นให้กินอ้อยก่อน
เอาให้ค่อยก่อน
ถึงใส่อยากกินอ้อยมั้งนี่เห็นควานไว้เดินมา
ครับโอ้ช้างนี่ครับอาการเริ่มตึงนะครับก่อนที่ตกมันบางเชือกก็ดุอย่างนี้แหละครับ
ฮะ อ๋อ
ครับต้องเห็นใจนะครับคนเลี้ยงช้าง พลายนะครับช้างซีดอช้างพลายช้างเพชรผู้นะครับ
ครับผม
เอ่อต้องเป็นอย่างนี้เกือบทุกเชือกนะครับ
ครับผม
ต้องระมัดระวังนะครับนี่
จะมีกระสุนน้อยใช่ไหม
นี่เก็บความรู้เลยครับผม
จะมีกระสุนน้อยที่ใจดีใช่ไหม
ครับมีส่วนน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ
ใจดีครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เอฟ ซีครับผม
เสี่ยงนะครับ
นี่ก็ให้ความรู้ครับ เอฟ ซี ครับผม
ครับเราต้องรู้ใจกันนะครับ
ครับไม่ใช่เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับครับ
ต้องรู้จังหวะรู้ใจกัน ไม่ใช่ว่าจะจับได้เลยเลี้ยงได้เลยเข้าได้เลยนะครับ
ครับผม ต้องใช้เวลานานครับกว่าจะเข้าได้แต่ละเชือกนะครับไม่เหมือนกันนะครับผม
ครับผม ต้องศึกษานะครับ
บางเชือกก็เข้าไปก็จับได้เลยนะครับผม
ครับ
แต่บางเชือกนี่ก็ใช้เวลาก็เป็น เดือนก็มีเดือนสองเดือนก็มีครับกว่าจะเข้ากันได้นะครับผม
โอ้ เป็นเดือนสองเดือนนะครับ แล้วแต่นะครับ อย่างสีดองเงินนี่ต้อง ระมัดระวังเลยนะครับช่วงเอ่อก่อนจะตกมันนะครับ เขาจะเครียดหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ
อ๋อ ครับ
เขาจะมีอาการ ตอนแรกจะกระโดดเอ่อ
ใส่ควาน
ใส่คนอื่นก่อน
โอ้ซึ่งก่อนต้องกระดูกใส่ควาน
ครับ แล้วก็ต่อมาก็พัฒนา
พัฒนาไปเรื่อยๆ
พัฒนากระโดดใส่ควานแล้วครับทีนี้
โอ้
ครับผมเข้ายากมากเลยครับ ผมทั้งกลัวทั้งกล้าอยู่นี่
โอ้
ครับผมไม่รู้ว่าจะยังไงดีต้องช่วยกันนะครับ ดูครับเรื่องลูกชายนี่ครับต้องมาช่วยนะครับ
ครับ
มีลูกชายเดียวก็อย่างนี้แหละครับ
เพื่อความรวดเร็วใช่ไหม
ครับเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ เอ่อป้องกันตัวเองด้วย
เซฟเนาะ
safety นะครับ
ต้องต้องมีคนมาช่วยหลายคนได้ดูด้วยอะไรด้วย
ครับ ต้องมีคนมาช่วยยิ่งมาช่วยเยอะยิ่งแต่ดีครับ
อ๋อได้ช่วยดูแลกันเนาะ
ครับผมผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องระมัดระวัง
ครับ
เขาตัวใหญ่ด้วย
ครับ
บางครั้งเขาก็เชื่อฟังเราบางครั้งก็ไม่เชื่อฟังเราอย่างนี้แหละครับ
ครับ ถ้ากระตุกมันจะไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ไม่เชื่อเลยครับ ดูครับกระหมับก็เริ่มบวมแล้วนะครับเนี่ย
แต่ยังไม่ออกใช่ไหม
ยังไม่ออกครับปวดหัวอยู่ช่วงนี้นี่
เริ่มเริ่มแสดงอาการแล้ว
เริ่มแสดงอาการแล้วดูครับผม ดูครับทำใส่แล้วครับ
โอ้เขาคันครับเขาคันครับผม
ทำใส่แล้ว มาดูช่วงตกมันยิ่งดุกว่านี้อีก
โอ้
ครับผม
อันนี้แค่เซิร์ฟๆก่อน
นี่เซิร์ฟๆก่อนนะนี่เรียกน้ำย่อยก่อน
น้ำย่อยก่อนใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
ดูจมูกลมเขาก็เรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะโพรงจมูกโพรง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 เห็นไหมครับโพรงเขาจะขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนั้นแหละครับ
โพรงโพรงจมูก ครับ แวบขึ้นแวบลงใช่ไหม
ครับผม ดูอาการนะครับ
ถ้าเข้าไปนี่เป็นปุ๋ยเลยใช่ไหม
เข้าไปไม่เฉพาะเป็นปุ๋ยหรอกครับผม
<laughs>
<laughs>
ดูคันครับคันครับ
อันนี้ผมวิ่งสะดุดล้มเมื่อกี้นะครับโอ้อันตรายมากเลยครับ
โอ้นี่ได้วิทยุอันนั้นบ่
ครับ
ต่อสับรถ
ต่อสับปะรดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ไม่ต้องเคลียร์ออกดีๆนะครับ
ให้ให้สะอาดให้อะไรเนาะจะได้
ให้สะอาดก่อนครับ
เข้าช้างตัวมันต้องให้สะอาดนะครับผม
ครับผมก็ต้องเดี๋ยวให้น้องต้าไปเคลียร์ครับ ตรงนี้พอไหวก็เข้า
ต้นไม้ต้นไหนต้นนี้ก็เอาหมดนี่ต้นนี้เล็กนี่ครับเวลาเรา
ครับครับครับผมก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับ
เพราะว่าเวลาเขาอันนั้นมาต้อง
ต้องระมัดระวังเดี๋ยวล้มครับเดี๋ยวพลาดพลั้ง
ครับ เดี๋ยวลมมีอะไรพลาดพลั้งต้อง save ตัวเองก่อน
ครับเดี๋ยวล้มไปหาเขาล้มออกมาข้างนอกไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ถ้าสะดุดล้มไปฮะ
พระเขานี่ยุ่งเลยเนาะ
ครับยุ่งเลยครับงานเข้าเลย
เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยเลย
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ขนาดช้างตกมันอย่างนี้ยังมีกันมาหัวเราะอีกนะครับโอ้ย
นี่ โอ้ ไม่มีครับมีแต่ควานหวยคนเดียวครับที่ชักตัวมันก็ไม่เคยเครียดนะครับผม
โอ้ไม่เครียดดูครับผมโอ้
ฮะ
ครับผม
ไม่เครียดนะครับ
ผมเดินกับลูกชายเขานึกว่าผมเป็นน้องชายลูกชายผมนะครับ
โอ้นี่นะ
ครับผมผมไม่เครียดไง
โอ้ก็เลย ทำให้ไม่แก่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ <laughs> จะได้ได้เจ้าของเป็นพ่อลูกชาย <laughs> คนไม่รู้นึกว่าควานไว้เป็นลูกไอ้ตาใช่ไหม
เวลานั่งมอไซค์เขาว่าโอ้ยพาน้องชายไปไหนเขาว่า
โอ้ ที่ไหนได้ครับควานไว้เป็นพ่อน้องตาเป็นลูกนะครับ เดี๋ยวถามควานจอยหน่อยเป็นไงช้าง
ตอนนี้รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ดีครับผม แล้วก็
ผลทุนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มมี
อะไร
ท่าทีแล้ว เริ่มมีท่าทีแล้ว
เริ่มจะมีระทึกอีกแล้วใช่ไหม
ก็ ถ้า คนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาหรือได้ยินเสียงคนอื่นเนี่ย เริ่ม
เริ่มแล้ว
อ่า เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว
เกิดอาการแล้ว เกิดอาการแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ก่อนเนี่ยต่อหน้าเราไม่กล้าทำนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มแล้ว
อ๋อ เริ่มแล้วไม่ใช่จิกไตตรงมันแล้ววะ
ครับผม ก็
อ้วนนะครับเดี๋ยวนี้อ้วนมากเลย
เนาะ ว่าได้ใช่ไหมควันไหว
ครับผม ผมยังโอ้โหอ้วน แถมงาขาวด้วยครับผมขัดแต่งาทุกวันเนอะ
โอ้ ทำความสะอาดทุกวันเลี้ยงดีเลยนี่
ครับผมบอกแล้วอย่าขัดเยอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะโดย
อย่าขัดบ่อยนะเพราะว่าฮะ
กัดกัดบ่อยได้กี่มีเลขออกวะ
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวหวยจะออก
ดูครับดูทำอะไรครับดูครับ
ครับเริ่มปวดหัวแล้วครับนี่ครับ เริ่ม
เริ่ม
เริ่มปวดหัวนะครับ
ปวดหัวครับดูยกหัวครับ
เริ่มปวดหัวแล้ว
เจ้าของก็จะเริ่มปวดหัวเหมือนกันต่อไป
ครับผม
<laughs> แต่ว่า
ครับ
ช้างก็อยู่แล้วเจ้าของก็จะปวดหัวเหมือนกัน
เจ้าของสบาย
ไม่ใช่เวลาเข้าไปเก็บมืออะไรจะปวดหัวเหมือนกันต่อไป
โอ้ผมจะไม่เข้าเลยครับช่วงนั้นช่วงให้หมดฝนผมจะไม่เข้าเลย
ไปเข้าเลยใช่ไหม โอ้ปล่อยไว้งั้นเลย
ปล่อยเลยครับถ้าเขาไหลไหลออกจากอะไรที่
ไอ้จูจู
เออจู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 
น้ำมันน้ำมันแดงน้ำมันน้ำเขียว
ครับน้ำมันไหลออกมานี่
เราเรียกเราเรียกลึงก็ได้ไม่ใช่หรอ
เออลึงลึงลึง
ได้
ถ้าไหลออกลึงอ่ะ ผมจะไม่เข้าเลยครับ
อืมปล่อยให้
เพราะเป็นอากาศ
หายตรงมันเลย
ครับผมเพราะช่วงนั้นก็เป็นอากาศเออไม่ชื้นแล้ว
ครับ
เริ่มแห้งแล้ว ครับผมจะให้อันนี้สบายแล้วโยนน้ำโยนหญ้าไป
โยนยาเลยนะ
ครับสบายครับ
อื้อไม่เก็บอื้อไม่ต้องเก็บเก็บเที่ยวล่างหายตรงมัน
ครับ ครับเก็บทีเดียวเวลาหายตกมัน
เอารถไถมาดันออกเลย
ครับผมผมระวังแต่ช่วงนี้แหละครับ
อ๋อช่วง
เพราะว่าเป็นฝนตกเราก็ต้องอะไรเท้าก็จะเปื่อยครับต้องทำความสะอาดให้แห้งครับ
ตกมันนี่ อ๋อ
เพราะเขาไม่มีรูใช่ไหมต้องป้องกันตัวต้องป้องกันเท้าของเขา
ครับผม ครับ
เขาเปื่อยมาจะยากลำบากอีก ยิ่งตกมันด้วยเท้าเปื่อยด้วยโอ้โหใครจะกล้าเข้าไปรักษาใส่ยา
ครับ
อันนี้เก็บความรู้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้ายังไงก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
จุด ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุยกับเอ่อควานจอยนะครับ
อ๋อ
ให้ควานจอยเป็นเอ่อ วิทยาทานนะครับ
อืม
ให้มี
เรา
ความรู้เก็บความรู้
ครับผม
ในการเลี้ยงพายลันตา
อืม
ตอนนี้เราต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่นะครับน้องน้องใหม่ในการเลี้ยงช้างพาย
อ๋อน้องไม้เลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับน้องใหม่
เคยเลี้ยงในช้างตัวเมียใช่ไหม
ใช่ครับ เคยเลี้ยงแต่ช้างตัวเมีย ก็สังเกตต้องพยายามคอยสังเกตเรียนรู้นะครับว่า
ต้องเรียนรู้จักช้างเชือกอื่นเขาบ้างใช่ไหม
ใช่ครับผมต้องเรียนรู้ เพราะว่ามันจะนำไปใช้ประโยชน์กับตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ save ไม่ว่าจะเป็นอ่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ครับ ก็ตอนนี้พ่อไหวก็พยายามให้เราระวังนะครับระมัดระวังเพราะว่าเขาจะ
พยายามสอนอยู่ใช่ไหมจำสอนอยู่ประจำ
ใช่ครับผม เหมือนกับอย่า
เราก็ระวังอยู่ทุกวัน
ก็ระวังครับแต่ว่าเหมือนกับถ้าจะว่าไปเนาะเราก็ใช้ความแบบ
อ่า
อาใจแลกใจนะครับเราก็เหมือนกับถ้าเขา
ครับผม
เกิด พลาดพลั้งมาเราก็เสียเปรียบเขานั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าบางทีก็มีจังหวะเราไปนั่งเล่นงงเล่นงาตามประสานะครับ
อืม ครับผม
ก็มีผู้ใหญ่หลายคนนะครับไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงฝึกเลี้ยงใหม่
อ๋อ ครับ
ฝึกเลี้ยงใหม่ แต่ก็ด้วย ที่ว่าเนาะอย่างที่ว่าเราก็เหมือนกับ อาจจะเป็นเด็กเหมือน เด็กขับรถผู้ใหญ่บอกว่าอย่าขับแรงนะแต่เราก็ต้องแบบเหมือน
อ๋อยิ่ง
อยากเท่อะ
อ๋ออยากเท่อยาก
เอออยากเท่
อยากทดลอง
เอออยากแบบเหมือนแบบขับอ่าช้าๆมัน
อืม
มันไม่เท่อะไรอย่างเงี้ยก็
ยิ่งห้ามเหมือนอายุใช่ไหม
เออยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุมันก็จะเป็นความรู้สึกนั้นแต่ว่าเราก็ พยายามที่จะระมัดระวังเหมือนกับอะไรที่พยายามดูอาการเขาด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ยังปกติสำหรับควานนะครับแต่ว่าสำหรับคนอื่นที่ไปอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงก็มีปฏิกิริยาอยู่นะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ครับผม
ครับ
แล้วก็ได้ประโยชน์นะครับจากอ่าพ่อหวอยที่คอยแนะนำนะครับ
ครับ
ครับผมที่คอยแนะนำเป็นประโยชน์ดีๆนะครับแต่ละเชือกก็จะมีอุปนิสัยที่แตกต่างกันใช่
ไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันครับผม
ครับเหมือนกันครับ
ครับผม บางเชือกก็อาจจะมีท่าทีเตือนก่อน
อ่า
อ่าบางเชือกก็อาจจะแบบ มีในช่วงที่ อ่ากั้นแล้วเหมือนกับไม่ออกพอเกิด
ครับ
อุบัติเหตุอย่างทำร้ายเพื่อนช้างด้วยกันหรือควานอะไรก็จะออกก็มีเคสอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ครับผมที่เคย เห็นผู้ใหญ่นะครับเล่าๆมาแต่เราก็ไม่ได้เห็นจากประสบการณ์ตรงนั้นจริงนะครับแต่เป็นผู้ใหญ่นะครับบอกเล่าต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับผม
ครับผมโอ้ยผ่านหน่อยเข็นรถอื้อเดินผ่านครับดูครับโอ้โห โอ้โหครับผม นาทีระทึกเลยครับ
พอพอพอแล้วพอแล้วมันว่องแห้งหรอ
ดูครับ เกิดการครับผม นู่นนะครับ
เขาพัดพี่ไงเขาเขาคุยก่อนเนาะ
ทำ ใส่น้องใต้อีก ทำใส่น้องใต้อีกครับผม
ตามพอแล้วเฮ้าเอาตรงนี้
อยู่ตรงนู้นนู่น
บ่ตัวผมมันเกิดโดดใส่ก็มันใกล้
ตั้งตัวตัว
บ่ว่าไอ้มันก็เดี๋ยว
บ่ไกลหรอก
บ่บ่บ่
พูนอ้อมรถเข็นไปพุ่น
ย่านวะ
โอ้ยเนาะ
มันว่องแห้ง
นู่นครับ
เอาไว้มันอยู่ตรงนี้มันไปตามผมเนาะ
ระเวงมากครับผม
เอาตัก
บ่เมื่อกี้ไปยื่น
มันตักสิเลยตักสิเลย
ไปยื่นไก่มัน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับต้อง ระมัดระวังนะครับทางตกมันนี่ครับผมนี่
ครับ
ครับผมช้างน่ารักก็มีครับ
ครับผม
ช้างไม่น่ารักก็มี
นู่นหลวงตาเดินออมไปทางนู้นแล้วครับผม ถ้าเดินผ่านตอนนี้เขาก็จะกระโดดใส่ครับผม
มาพี่มาพี่มาพี่ต้องต้องต้องรอ เฮ้เฮ้เฮ้
หลวงตาก็จะไปทางนู้นครับ เดินออมไปครับผม
ฮะฮะ มา เฮ้ยมามา
นู่นนู่นนู่น
เรือนี่ก็เลย
ตาตาตากวดออกไปก่อนตาเฮีย
เออทำนั่นแล้วมันบ่หอดอก อ๋อ
นู่น จะมาหาแต่ควานหวยครับคนเดียวครับผม
เอออย่างเงี้ยเลย
สงสัยมี
ต้องบังนะครับ
เอ่อเป็นมีปมนะครับ
นี่ครับ
มีปม
สงสัยมีปุ่มควานหวยครับผม
เออมีปมกับควานไหว
ถ้าหลุดมาในตัวใครตัวมันนะครับ
ครับผม น้องต้าเก็บอยู่ทางนู้นนะครับผม
ถ้าหลุดมาผมก็ไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนเหมือนกันเลยครับ
แต่ว่าเขาไม่ทำตัวเมียนะครับ
ครับ
ไม่ผมไม่ได้ห่วงตัวเมียผมห่วงนู่นในหลังคานู่น
ดูนะครับไปแล้วไม่ต้องห่วง
ดำกันแน่ใช่ไหม
ครับผม มามาเฮ้เฮ้ มาเฮ้
ตรงล่อครับควานหวยล่อทางนี้นะครับผม
เฮ้มามามาเฮ้มามาเฮ้ มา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  เฮ้ มาเฮ้มา
ล่อมันทางนี้นะครับ นู่น จะเดินเข้าหาควานหวยครับพร้อมมาทะอย่างเดียวเลยครับผม น้องตาก็เก็บไว้อยู่
มาพี่
ทางนู้นนะครับผม
พอลูกพ่อนะ
ช่วงนี้ไม่รู้จักพ่อนะครับผม เพราะว่าอาการเริ่มจะตึงครับไม่รู้จักพ่อครับผม
เริ่มตึงตึงมากแล้วครับเพราะว่าเขาเริ่มเริ่มเริ่มที่หยุดฝนแล้วครับ
ฮะ
เริ่มที่หยุดฝนเขาได้กินหญ้ากินอะไรเต็มที่แล้วพักผ่อนเต็มที่ไปมามามา
อ๋อ
มา
ควานไว้ต้องเรียกไว้ครับผม
มาพี่เลย มาพี่พี่มามามา
เพราะว่า จะเดินหาน้องตาครับเพราะจ้องมองน้องตาไว้แล้วครับผม
มามา มาพี่ เหนื่อยก็ต้องสู้ลูกเพราะว่าครอบครัวเราเลี้ยงช้าง
ครับ
เหนื่อยเท่าไหร่เราต้องสู้ เพราะว่าช่วงนี้ เอ่อช้างเราไม่น่ารักนะ
อยู่ในอยู่ในมูดอะไรช่วงนี้อยู่ในมูดอะไร
ครับผม
อยู่ในมูดอะไรช่วงนี้
หมดหน้า
อยู่
<laughs> มูดอะไรครับ
อยู่ในโหมดเอ่อหน้าลาย
นาลายเหรอ นาลายนาลายครับผม โอ้ดูดไปหาน้องต้าครับผม
ตาตาเคลียร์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 เดี๋ยวออกไหน เคลียร์เดี๋ยวออกเลย เคลียร์เดี๋ยวไป
พันไว้ก็จะบังต้นไม้อยู่นะครับผม
ครับผม ครับพอดี
เซฟ
เราต้อง safety ทุกอย่างนะครับโซ่ใหญ่ปลอกใหญ่นะครับอันนี้ก็คือเราไม่ได้ทรมานแต่อย่างใดนะครับเพื่อป้องกันนะครับ
ครับผม ครับ
เรารักช้างทุกเชือกนะครับ ช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้างนะครับเรื่องจริง
ครับเพราะว่าเขาจะเกิดอาการตกมันครับต้อง
ต้องป้องกันเลยครับช่วงที่เขา
ป้องกันโซ่ใหญ่ปลอกใหญ่เลยครับผม
ครับ โซ่ใหญ่
ครับถ้าเวลาขาดมานี่ก็จะ
โอ้โห
ไปทุกที่ทุกเรนเนาะ
ครับผมลำบากครับ
ถือว่าเป็น
กลัวจะไปทำช้างคนอื่นเขาอีกครับผมก็อันตรายก็ต้อง save ไว้ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ถือว่าเป็นกรณีศึกษาก็ว่าได้เนาะ
ครับเป็นกรณีศึกษาให้ความรู้ทั้งนั้นนะครับผมนี่ครับ
ตาตา
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่เนาะที่ ให้ความรู้
ครับผม
ให้ความรู้รุ่นต่อรุ่น
เราคนเราต้องมี อะไรมี มีสู้มีถอยนะครับ
ครับผม
บางครั้งเราก็ต้องจำเป็นต้องถอย
ครับ
บางครั้งเราจำเป็นต้องสู้
ครับ
ครับผม ต้องเป็นตั้งศาสตร์ตั้งศิลป์ในการเลี้ยงช้างนะครับ
ครับผม เดินหาน้องต้านะครับผม
ก็เขาถือคาดไม่ได้นะครับเขาจะระแวงอย่างนี้
ระเวงคาดวะ
ครับระแวงคาด
ถ้าคาดยาวๆระเวงเลยไหม
ระแวงเลยผมเข้าใกล้ไม่ได้เลยนี่ครับปล่อยให้เขาพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็จะโยนหญ้าให้เขาเป็นปกติก่อน
ครับผม
ครับผม
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
ภารกิจเก็บบื้อวันนี้นะครับของ สีดอเงินนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ซีทุกท่านรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผม
ครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมติดที่ติดตาม ช่องพลายถึงแล้วก็ช่องอะไรครับ
ช่องพังใบเฟิร์นครับ
ช่องอะไรอีกครับ
ช่องพังโอ้ยช่องพลาย ช่องพลายทองเพชรนะครับ
ครับจากนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีครั
บ
บ